สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ NaTee นะครับกับอ่าโล จี ที เอ Roleplay ครับผมก็ วันนี้ก็มารับบทเป็นไออ่าง <laughs> ไออ่างก็คือแบบบทบาทตัวละครก็จะแบบว่าพูดติดอ่างนะครับก็คือเวลาคุยกับคนอื่นก็จะพูดติดอ่างนะจะพยายามทำให้เหมือนแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่า <laughs> นะครับโอเคตอนนี้ยังไม่มีใครเลยนะฮะตอนนี้ประเทศอะไรเอ่อดักกอนทราวนะฮะประเทศนี้ใช่เปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็ทักแชทมาละกันนะครับโอ้
Okay.
นั่นไงคนคนมาแล้วคนมาแล้ววันนี้เราก็จะเป็นเอ่อ ไออ่างนะครับเป็นคนติดอ่างนะครับผมไปเราไปเดินหาคนก่อนไอ้นั่นไงคนคนเขาทำอะไรกันนะนี่เขาต่อยคนโอ้โหเขาสัตว์มัดหนักมาก มัดหนักเขาซัดถีบโอ้โหโคตรโหดเลยอ่ะพี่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 ชาย
ว่าไงว่าไงครับว่าไง
เออเออเออ เออที่นี่รถรถรถซื้อที่ที่ไหนล่ะฮะ
ครับครับ เอ่อรถอะไรครับ ขอโทษ ทีโทษทีโทษที
โอ้โอ้โอ้ ติดอ่างเหมือนว่ามันมันพูดเร็วไปว่าติดอ่างต้องช้ากว่านี้ป่ะติดอ่าง
รถรถรถอะไรครับรถเริ่มต้นเหรอครับ
ใช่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 ครับ
พัสดุเริ่มต้นมีแจกที่ไอตัว เอ็น พี ซี ตรงนั้นอยู่ไอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ็น พีซีลูกที่ใส่เสื้อเกราะอยู่อะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับแล้วเดี๋ยวไปกดเบิกเอาครับ
พี่
Okay.
พี่ พี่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 ชื่ออะไรฮะ
ว่าไงครับว่าไง ชื่อชื่อเควินครับ
อะอะไรนะฮะ
ชื่อเควินครับ
เขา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 วิน
ครับ
ผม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 ชื่อชื่ออ่างนะฮะ
ครับ
โอ้มันต่อยพี่อะ ผมช่วยช่วยช่วยไหมมันมันต่อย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 ไม่ไม่อยู่เลยพี่พี่มีแก๊งเหรอฮะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อผมผมผมเพิ่งเข้าเมืองเมืองมา
อ๋อ
ต้องต้องต้องทำอะไรก่อนก่อนนะพี่
เอ่อ ผมแนะนำมาเนี่ยแหละครับไปรับของเริ่มต้นแล้วก็รับเงินเริ่มต้นแล้วก็ซื้อพวกของทำงานมา
อ๋อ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 
แล้วค่อยมาฟาร์มอีกทีสองทุ่มก็ได้เพราะสองทุ่มมันคูณสอง
Okay.
มันฟาร์มคูณสองอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ มีคนแนะนำเลยนะฮะไม่รู้ติดอ่างทำไม่เหมือนแต่ทำไม่เหมือนเหมือนแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้พี่ก็รับของมาแล้วนะของเด็กใหม่ได้แล้วมั้งอู้ได้กาชามาด้วยนะฮะแล้วก็กาชาแฟชั่น ไปลองเปิดหน่อยโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะของกินเหรอกาชาของกินปะ น่าจะใช่นะกาชาของกินแน่ๆลองดูสิ ป๊าบท่อนไม้ตรอเอามาแดกไงท่อนไม้เนี่ย ขอดีๆหน่อยสิครับไม่มีดีๆเลยนะกาชาแฟชั่นโอ้ย ได้แฟชั่นดีๆเขาไหมนะดวงจงมา NaTee ผู้มากับดวงรู้จักวะไออ่างเลยเราเราเราบทเป็นไออ่างท่อนไม้นี่ดวงกูดีแล้วหรือไอท่อนไม้โอ้ยเนี่ยแฟชั่นเนี่ย แฟชั่นให้หน่อยดิแฟชั่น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 ครับมาเลยจัดมาแฟชั่น เลยไปแล้วครับน้ำเปล่าครับเอามาล้างหน้าใช่ไหม เออ มัสเมโล่กูเอามาแดกหรือไงวะเนี้ยได้แต่ของกินอ้วนตายแล้ว ขอแบบแฟชั่นเท่ๆแบบเอามาโชว์หนึ่งเขาว่าเป็นคนมีดวงอะได้ไหมหินโอ้โหมาปาหัว สักกุนหงิดเลย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหารถก่อนแป๊บ ครับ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 
มามามากี่คนนะครับ
ก็ คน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 เดียวครับ
เอ๊ะ
พี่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 ชื่อชื่ออะไรฮะ
ชื่อซันครับ
ผม ผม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 อ่างนะ
โอเคสนสนสนใจเดินของให้ให้ให้ผมไหม
พี่ อะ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 ไรนะฮะ
เดินของ แล้วแล้วเองจะเดินของให้ไหมอะ
ทำทำทำ ทำทำทำยังไงครับ
ก็ตำรวจไล่อะนะ
Nice.
อ๋อแบบ
ขาย ขายกัญชา
จกจกจกปูนนะฮะ
ใช่เองจะเอาอะไรอะ
ผมผมผม ผมผมได้หมดนะครับแต่แต่แต่ผม ไม่ไม่มีรถครับ
ได้หมด มีมีเบอร์ไหมล่ะ
ครับ แอปครับ ศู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 นย์
แล้วแล้วก็อะไรต่อต่อเลย
หนึ่ง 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 สาม สาม ห้า ห้าห้าห้าสามตัว เจ็ด เจ็ดเจ็ด <laughs> โลกูโคตรลำบากไอ้เหี้ยกว่าจะพูดกับคนอื่นรู้เรื่อง มา โลโลโลพี่พี่พี่ พี่พี่ซันโหลอ่ะ
โอเคได้ละ
เดี๋ยวพี่พี่พี่ชื่อชื่อชื่ออะไรอะไรนะ
ซันไงซัน
Okay.
เดี๋ยวมีตำรวจเมื่อไหร่เดี๋ยวเองเองเดินเลย แล้วเอารถพี่ไปก็ได้นะเองเองพร้อมไหมล่ะ
พี่ เอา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 โทรศัพท์ออกออกออกไงอ่ะ
เอฟ หนึ่ง ไง เพิ่งเพิ่งมาเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ตึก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 กี้เลย
ใช่เหรอ
อ่ะพี่พี่เป็นหัวพี่พี่พี่ต้องการบริการปะล่ะ
เฮ้ย
ผม
เองเองโชคดีมากเลยนะ
ผม ผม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 ได้ได้หมดอะแต่ว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่พี่
ไม่ไม่เป็นไร
พี่ ว่าว่าว่าอะไรไหมผมพูด ช้าช้านิดนึง
ไม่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 เป็นไรอ่ะ
โอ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 เคเค พี่พี่บอกผมเป็นผมผมผมดูแลพี่เอง
ได้ได้ได้
พี่พี่พาผมไปชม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  ชมชม ชมชมเมืองชมชมเมือง
ได้ได้ได้เอารถไปเก็บไป
ครับครับครับ <laughs> กูกว่าจะพูดเสร็จ <laughs> เขาคงรำคาญกูอ่ะเชื่อกูดิเขารำคาญกูแน่นอน โอ้พี่พี่ชนผม <laughs> พี่เขาแบบรำคาญไรสัตว์มึงพูดไม่รู้เรื่อง อ๋อ
เองเองเองเพิ่งมาใช่ไหมล่ะ
ใช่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 
เองมีเงินเปล่าเองต้องซื้ออุปกรณ์ทำงานด้วย
อ๋ออ๋อ ผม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 รับรับไอ้ รับ รับรับ ไอ้ ของของอ่ะ รับรับมาแล้ว <laughs> พี่พี่ พี่
เองมีเงินเปล่า
ผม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 รับรับมา
อ๋อ แล้วเองอยากได้รถเองก็ต้องทำงานเว้ย
ผมผมผม ผมซื้อซื้อซื้อแป๊บเดี๋ยวผมก่อนทำงานเนาะโอ้พันห้าผมผมผมต้องซื้อชิ้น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 ไหน
ไอ เก็บขนมถุงมืออะแล้วก็รีดนม
ถุงถุงถุงมือ
ใช่เองเองมีเงินกี่บาทล่ะ
สอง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 สามสามพันนะ นี่ขุดหอยขุดหอย ป้าไก่
ได้กี่ชิ้นล่ะ
ผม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 ขับขับเก่ง อยู่นิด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 นึง
ไหนไหน ไหนลองขับดูดิขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
เคยเคยเคยเป็น ตำ
ตำรวจ
ใช่ แต่ว่าเมืองอื่นๆ
อืม
ปีหนึ่ง
ไปเลยตรงไปเลย เอง ขับได้ใช่ไหมล่ะ
ขับได้ได้ได้
ตรงไปเลยตรงไปเลย
พี่พี่คือพี่จะไปไหนวะเนี่ย <laughs> อะไรอะไรนะฮะ
ขับวัวขับวัว ขับขับรถขับรถ
พี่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 จะไปไหน
ไปขับไปนะ
ฮะ
ขับขับไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
เอาดิเอาดิ
เนาะ
อืมก็ขับรถอ่าหาคน
เนี่ยได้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 ผมอะ หาหาทำทำนี่เลยพี่ ทำพวกพวกเลยฮะ แก๊งอะ ผมผมได้หมดอะตำตำตำรวจไม่เคยกลัว
ได้ โอเค
กลัวกลัวกลัวแค่แค่แค่ไม่มีตำตำตำรวจ พี่พี่พี่เทพเหินเหรอ
ไม่อะเราฝึกฝึกเรื่อยๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ ผมผมเทพแบบ อ่าต่อมอมอไซค์ มันมันใช้ใช้ได้ปะประเทศนี้
ใช้ไม่ได้
ใช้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 ไม่ได้ มอมอมอไซค์อะตาม ตามยากนะผมว่า เข้าซอยซอยอย่างเงี้ยเข้าซอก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 ซอย
เพิ่งเพิ่งมาสดๆเลยอะเมื่อกี้อะ
ใช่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 ครับ
ไอ อืมเนี่ยซอยนี้เลย ต้นไหนช่าง
จ้างจ้างครับซ่อมซ่อมให้ลูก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 พี่ผมผมผมหน่อย
ฮัลโหลครับ
ชะช่าง
ครับครับผมผมเหม่อมา
ซ่อมซ่อมรถให้ลูกลูกลูกพี่ผมผมหน่อย
ดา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 ครับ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 
เฮ้ยอย่าล้อเลียนลูกค้าเฮ้ย
ไม่ใช่โหล ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นขอโทษครับ
สสสสสสวัสดีดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พี่เลออนชี้นิ้วทีหนึ่งดิ
ซ่อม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 ให้ดีๆนะครับ
ครับผม
รถรถลูกลูกลูกพี่พี่พี่ผม
ผมจะดูแลอย่างดีผมใส่อะไรแท้เลย
ปลอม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 ไม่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 เอานะครับ
แท้ก๊อปเกียรติดี
สวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับชอบรถครับ
สวยว่าสั้นแบกสาวอยู่บอกคนอื่นสุดสวย
พี่พี่หลามมายังอ่ะพี่เอ็นมี
พี่ฮาหลามตามมาไปแล้วพี่โจ๊กกับพี่ชาลีฟอยู่อยู่เกาะ
ลูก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 พี่ครับ
ครับครับ
จ่าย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 ตังค์ครับผมไม่มี
แล้วเดี๋ยวซันไปไหนอ่ะ
ขออนุญาตใส่บินครับ
ขับขับรถเที่ยวอ่ะ
อย่าอย่าอย่าอยู่ใกล้ลูกพี่ผมครับ
รอครับเดินทางไป
ออกออกห่างออกห่างออกออกออกห่างครับ
อะไรอะ
ผมผมผมอย่าอย่ายุ่งลูกพี่ผม
ว่าไง มีอะไรหรือเปล่า
พี่แต่งตัวโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ผมผมผมเป็นไง งานงานผมทำงานดีดีไหม
มันมันเวอร์เกินเองก็เวอร์เกิน
เอาเอาเอาแบบแบบไหนดีพี่
ไม่ไม่ต้องแบบเวอร์เกินอ่ะ
ไม่ต้องห้ามคนเข้ามาใช่ไหม
อันนี้เรามีอยู่สองคนนะ
สองสองสองคน
เองเอง เองคือคนแรกไง
ได้ได้ได้ ผมผมเนี่ยรุ่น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 ต่อจากพี่ แบบคนหนึ่งก็ต้องเรียกเรียกเรียกผมมือขวา
อืม
พี่พี่จะทำอะไร
เออเอาบอกเลขมันเถอะ
สอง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 สี่สามโอ้เยอะเยอะไปป่ะพี่
เอ้ยไม่เยอะเองก็ซื้อพวกทำงานอ่ะ
ขอบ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 คุณคุณติดตัวเอ้ยเข้าไม่ได้ประตูประตูของกระบวยนี่ลูกพี่ให้ตังค์ว่ะเราเราได้แล้วมั่งนะที่เราได้อ่าซื้ออะไรมั่ง
มีตัดไม้กับขุดหอย
กับอะไรบ้างมีมีขวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูและซื้อดีกว่าพูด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 ให้พี่ฟังคงนาน
ว่าไงซื้อยัง
น่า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 จะเหลือเหลือเหลือแค่
แปดชิ้นอะซื้อมาแปดชิ้นอะ
ขุดเครื่องขุด
ต้องขุดไม่ต้อง
เดี๋ยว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 ผมผมขับเองลูกพี่
อะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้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 ผมเรียกเรียกว่าอะไรลูกลูกพี่หรือว่า
เรียกเรียกซันก็ได้ธรรมดา
ลูกพี่ตัน
เราเรายังเป็นเพื่อนกันไงแบบ
เพื่อน
สองสองคนอะ
ได้ได้ได้อ่ะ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 อันนี้
ครับเลยบัตรขายยาเออบัตรบัตรบัตรทำงานอะ
ที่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 ไหนฮะ
ที่หมวดค้าพิเศษอะชิ้นสุดท้าย สองพันบาท เห็นยังเห็นยัง
อ๋อบัตรไม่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 เพียงพอ
ขาดอะไรอ่ะ
เครื่องเครื่องเครื่องขุด
ไอ้สัตว์เครื่องขุด
ไอ้สัส
ขึ้นขึ้นขึ้น
ผมผมขับขับเองพี่เซเว่นเซเว่นเว่นใช่ไหม
เซเว่นเซเว่นครับ
เก่งเก่งเก่งใจครับพี่
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เข้าไปดิ
ชื่อชื่อ อะไร เค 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 วินวินปะ ครับที่ทำบัตรทำงานวะมีครับบัตรทำงานด้วยเอาเรื่องสเปคดีเอ้ยไม่ใช่ แต่ระบบดีอยู่นะ
เองต้องซื้อรถก่อนใช่ไหมล่ะ
ผมค่อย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 เก็บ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 เงินเงิน
ได้
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ ผม ผมเราเราจะต้องแบบยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่
อืมใจเย็นใจเย็น เราเราต้องเริ่มหาคนก่อนอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่พี่พี่ทำไมเดินเดินแปลก
มันเลยแบบนี้แหละ
ๆเหมือนเหมือนคนอะไรติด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 ไข่เลย
อืมอืมของมันใหญ่ไง ของมันใหญ่ไง
<laughs> ผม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 หลง
แล้วก็
<laughs>
ได้เกมไหนอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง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 ไปเรื่อยๆก็ได้
โอเค
พี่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 ตมแล้วเหรอ
ก็ อืมเหลือแล้ว
พี่พี่พี่มาตอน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 ไหน
ก็น่าจะพรุ่งนี้อ่ะ
กี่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 โมง
เที่ยงมั้ง
โอ้โห
อ๋อตีติดติดโอซีไง
อ๋อผมผมผมเล่นเล่นช่วงช่วง แล้วแล้วพี่เล่นช่วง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 ดึกไหม
ก็ต้องดูก่อนอ่ะนะ
อ๋ออ๋อเข้าเข้าแล้วทักแล้วกันครับ
ได้ได้
ขอบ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 คุณมากมากมากครับ
โอเค เจอกันไว้
ใจดีนะ เจอเจอเจอกันครับ ตอนนี้ก็แบบว่าก็ก็เจอลูกลูกพี่นะ ลูกพี่ก็แบบ นิสัยดี <laughs> กดปั่นคนเลย ไม่ได้ปั่นนะเราเราจริงใจนะฮะเราจริงใจ โอ้ยขับรถภาษาอะไรวันเนี้ย โตเอ้ยแม่งมาเกะกะอะไรแถวนี้เนี่ยมาเกะกะรถเราเนี่ยเอ้ยแมวหมาเฮ้ยหมาเหยียบเหยียบหมาเออเหยียบหมาฮะโหโคตรโหด โหดจัดจำบัดได้ เราไปเอ่อทำไม้ก่อนใช่ไหมเขาบอกให้เราไปทำไม้นะฮะ